อให้ อนุโมทนาบุญ กับหลวงพ่อ เสียสละเวลาไปไหว้ ที่ประสูติตรัสรู้ นิพพานแสดงธรรมจักรเมืองสาวัตถี ไปไหว้มาหมดแล้ว สี่วันวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด กลับมาถึงตีสอง ไปไหว้ชีวิตหนึ่งนี่ถ้าได้ไปไหว้สักครั้งหนึ่งบอกว่า โอ้อานิสงส์เหลือหลาย แต่หลวงพ่อครั้งนี้ครั้งที่สิบเจ็ด ครั้งที่สิบเจ็ดนี่ก็พิเศษสี่วัน วันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดกลับ ทุกครั้งนี่ถ้าไปเจ็ดวันเนี่ย ก็ไม่ค่อยครบครบก็ น้อยมาก ต้องไปสิบห้าวัน แต่ว่าคราวนี้ไปสี่วัน เมื่อวานนี้วันเดียว ก็ ต้องรถเนี่ยวิ่ง ไปวิ่งกลับออกหกโมงเช้า หกโมงเช้าออกจากที่พัก โฮเทล กลับมาสนามบิน สองทุ่ม หนทาง ก็ไม่ไกลนัก พันสองร้อยกิโล ไปที่ลักเนาเนี่ย ต้องใช้ เวลาเนี่ย ห้าชั่วโมงนี่จากโฮเทลนี้ไปที่ เมืองสาวัตถีที่พระพุทธเจ้าประทับนานที่สุด สิบเก้าพรรษาเนี่ย ทีนี้ไปนี่ ไปก็ไป หมายความว่าไปห้าชั่วโมงกับห้าชั่วโมงก็สิบชั่วโมงแล้ว แล้วก็ต้องพักอาหารแล้วต้องพักไหว้ ที่นั่นที่นี่ ก็เลยเข้าไปสองทุ่ม ไปคราวนี้ไปพิเศษสี่วันได้หมดห้าแห่ง นายแพทย์ หมอประเสริฐประสทองโอสถ เขาเป็นเจ้าของบริษัทบางกอกแอร์เวย์ เขาเอาเครื่องบินส่วนตัวมารับ พากันไป แปดสิบสี่ชีวิตขึ้นไปบนเครื่องบิน หลวงพ่อไปที่ไหนก็เทศที่นั่น เดินไปไม่ใช่ธรรมดามันเดินเหนื่อยคน อายุมากแล้วเดินเหนื่อยแล้ว แต่เหนื่อยก็เราก็บอกว่าเราไม่เหนื่อย ถ้าบอกว่าเหนื่อยแล้วเดี๋ยวคนก็จะล้าหมด เหนื่อยเท่าไรบอกว่าเหนื่อยแม่บอกว่าไม่เหนื่อย แล้วก็โกหกตัวเองหรือเปล่า ทั้งทั้งที่เหนื่อยแล้วเราบอกว่าไม่เหนื่อย ไม่โกหกหรอก เพราะว่าเวลาเดินนะมันเหนื่อยจริงแต่เวลานั่งแล้วมันหายเหนื่อย เราก็บอกเอาเวลานั่ง มันไม่เหนื่อยหรอกว่างั้น เหนื่อยเขาก็ถามเรื่อยเขาเห็นว่าหลวงพ่ออายุมากแล้ว หลวงพ่อเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยคนนี้ถามเหนื่อยไหมไม่เหนื่อย คนนี้ก็ถามอีกยังถามอยู่นั่นแหละ เออ บอกว่าไม่เหนื่อยก็ยังถามอีก ไม่เหนื่อย ก็แบบเดียวกับว่า วินัยพระเนี่ย เขาห้ามไม่ให้พระโกหกพระโกหกก็ต้องเป็นอาบัติ ทีนี้เขาห้าม บอกเอ่อ บอกที่อยู่ของโจร เพราะว่าถ้าไปบอกแล้วเนี่ยมันจะกลับมาฆ่าพระ ทีนี้ อยู่มาวันหนึ่งพระองค์หนึ่งเขาก็นั่งอยู่ ที่เขานั่งอยู่ ไอ้ผู้ร้ายเนี่ยมันวิ่งผ่านหน้าไป วิ่งผ่านหน้าไปเห็นนะทั้งหนวดมันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงก็รู้หมดนะวิ่งผ่านหนีผ่านไป ตำรวจก็ตามมา ถามบอกว่าเห็นขโมยไปทางนี้ไหม ถ้าบอกมันแล้วถ้ามันจับได้มันหลุดมามันก็มาฆ่าฆ่าเรา พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเวลาที่ นั่งอยู่ที่นั่นนะเห็นแล้วเราเราเปลี่ยนที่นั่ง หมายความว่าเก้าอี้ตัวแดงแล้วเรามานั่งเก้าอี้ตัวเขียวซะ นั่งอีกเก้าอี้หนึ่ง ทีนี้ตำรวจมาถามว่า เห็นโจรมาทางนี้ไหม พระก็จะต้องตอบว่า ไม่เห็น โกหกหรือเปล่าแต่ว่าบอกว่า อาตมานั่งอยู่เช่นนี้ไม่เห็นนะแต่นั่งอยู่ไอ้ตัวแดงนั้นมันเห็น อ่า เราเปลี่ยนเก้าอี้ซะเพื่อไม่ให้โกหกอย่างนี้ก็เรียกว่าอุบาย เป็นงั้น เพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็ต้องใช้อุบาย บอกเวลาเดินนะมันเหนื่อยจริง แต่เวลานั่งแล้วมันหายเหนื่อย ก็เอาตอนนั่ง บอกว่าหลวงพ่อนั่งที่นี่ไม่เหนื่อยหรอกว่างั้น แต่ไม่ได้บอกว่าเดินนะไม่เหนื่อย แบบเดียวก็ขึ้นดอยอินทนนท์นะ คนนู้นก็ถามคนนี้ก็ถามหลวงพ่อก็หอบ หอบอยู่เหนื่อยอยู่ เหนื่อยไหมถ้าหลวงพ่อว่าเหนื่อยทุกคนก็ลาหมด ก็ไม่เหนื่อย หลวงพ่อยืนอยู่ที่นี่ไม่เหนื่อยหรอกแต่ตอนหลวงพ่อเดินแล้วมันเหนื่อย มันก็ วิธีการวิธีการแก้ นโยบเขาเรียกว่ากุศโลบาย กุศโลแปลว่าดี อุบายคือวิธีอุบาย อุบายการพูดอุบายการทำว่าเราเรียกว่ากุศโลบายว่าอุบายที่ไม่ได้ไปเป็นพิษเป็นภัยกับใคร ทีนี้ตำรวจ เราก็ไม่ได้โกหก ผู้ร้ายก็ไม่ต้องถูกจับพระก็ไม่เป็นอันตราย มันก็ได้หลายอย่างอย่างนี้ แล้วไปคราวนี้หมอประเสริฐประสาททองโอสถ ให้ทั้งถวายทั้งที่อยู่ ทั้ง เครื่องบินก็บิน อยากขึ้นมาเลยก็ขึ้นลงมาแล้วก็ขึ้นมาขึ้น ไม่ต้องไปขึ้นรถยนต์แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังต้องขึ้นรถยนต์เพราะว่า บางที่บางแห่งไม่มีสนามบินแต่เป็นที่เราจะต้องไป ขึ้นรถยนต์แขกนี่อย่าบอกใครเชียวแล้วบึ้ม บึ้มบึ้มแล้วนะ ร่างกายไม่แข็งแรงจริงๆก็ ไปลำบาก มันนึกว่าใครเขาก็ถามบอกว่าเป็นยังไงมั่ง หลวงพ่อบอกว่าไม่เป็นไร นั่งอยู่นี่ไม่เป็นไร ขี้ฝุ่นมันมากแล้วก็เลยไอมาตลอดเลย มาถึงเมืองไทยก็ค่อยยังชั่วขึ้น ทีนี้ถ้าไม่ได้เครื่องบินไปเนี่ย ถ้าไปรถร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราไปไม่ได้หรอกสี่สี่วันเนี่ยจะไปถึง ห้าแห่งเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าแต่ละแห่งเฉพาะเมืองสาวัตถีนี่ก็ รถบัส จะต้องวิ่งถึง ร่วมจะ หมายความว่า ทั้งหมดที่วิ่งนี่มัน อย่างน้อยที่สุดก็ พันห้าร้อย กิโลเมตร พันห้าร้อย กิโลเมตรทางเสมอมันก็ไม่เป็นไร นี่มันบุ้มบุ้มบุ้ม จับขอบเอาไว้ ลงพึก ทีนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ อ้าวเวลามันเพลแล้วมันอยู่บนรถ ตกลงก็เลยต้อง ต้องฉันบนรถ ฉันบนรถมันเกร็งขึ้นต้องเอาปากรับรอ อันนี้พัดลมมันคงจะทำรบกวนแล้ว เสียงอู้เลย เสียงพัดลมอู้หมด เข้าเนี่ย เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ที่หลวงพ่อ ไปประทับใจที่สุด ก็คือ ที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน ใครๆก็ต้อง สมัยนั้นก็ต้องโศกเศร้าเสียใจ เราไปมองดูแล้วแม้กระทั่งบัดนี้เราไปเห็นภาพ ที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน ก็จิตใจก็สลด ว่าตัวของเราก็เช่นเดียวกัน แล้วก็ไปทำสมาธิที่นั่น ก็ปรากฏว่า จิตมันลึกซึ้งมันซาบซึ้งมันประทับใจ เพราะว่า ห่างที่หลวงพ่อห่างไม่ได้ไปมายี่สิบเจ็ดปี ไปครั้งล่าสุดในสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็ ล่าสุดที่ไปคราวนี้ก็สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลายหลายปี ก็เลย ไอ้ความประทับใจอย่างเนี้ย ไปนั่งที่ไหนที่ไหนก็ไม่ประทับใจตรงที่พระองค์ปรินิพพาน เพราะว่าตอนที่พระองค์ปรินิพพานนี้ พระองค์ก็ตรัสเตือนเขาเรียกว่าคำฝากไว้สุดท้าย ว่า อัปปมาเดนะสัมปาเดทะ ท่านทั้งหลาย จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ท่านเตือนพวกเราว่าอย่าประมาทเลย เรายังมีชีวิตยังมีลมหายใจอยู่ นึกว่าเรายังจะไม่ตาย วันนั้นก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็ไม่เป็นไร มันก็จะต้องเป็นสักวันหนึ่ง แล้วเมื่อมาถึงวันนั้นแล้วเราจะทำยังไง อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นการที่พระพุทธเจ้า เมื่อได้ทรงตรัสแนะนำว่า อย่าประมาท เป็นสิ่งที่ น่าคิด เพราะว่าวันและคืนล่วงไปล่วงไปเนี่ย เราก็ไม่ได้คิดว่าวันนี้มันจะต้องเสียชีวิตวันนั้นจะต้องเสียชีวิต เราก็ไม่ได้คิดแต่ถ้าเราคิดมันก็เหมือนกับว่า เราแช่งตัวเองอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็ก็ไม่ได้คิด เมื่อไม่ได้คิดนานเข้าเราก็นึกว่า ยังไม่แก่ไม่ตายสักที เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ย มันก็ ทำให้ เราเนี่ย ทำให้เราต้อง มี ความรู้สึกว่า วันนี้ยังไม่ทำหรอกพรุ่งนี้มีเวลาค่อยทำอย่างนั้น คือการแสดงถึงความประมาท สิ่งใดที่จะ ทำให้เป็นประโยชน์กับเราได้อย่างแท้จริงแล้ว เราก็ควรจะต้องทำอย่างนั้น ประโยชน์ที่แท้จริงนี้ ก็คือสิ่งที่ เรียกว่าเป็นบุญ การให้ทานเป็นบุญการรักษาศีลเป็นบุญ การทำสมาธิเป็นบุญ การฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นบุญ ทุกอย่างเนี่ย บุญเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ง่าย เมื่อเราต้องการที่จะทำเมื่อไหร่ เราก็นึกพุทโธ เมื่อนึกพุทโธในใจขึ้นมาคำเดียวเท่านั้น ก็เป็นบุญแล้วเขาจะนับไม่ถ้วนว่าเป็นบุญเท่าไหร่ มีคนเคยถามหลวงพ่อว่า เราทำบุญนิดเดียวเนี่ยมันจะได้อานิสงส์เหรอ หลวงพ่อบอกว่าไม่ได้อานิสงส์ไม่ว่าจะเป็นเท่าเมล็ดงาหรือว่าไม่จะเป็นเท่า บ้านเท่าเรือนมันก็เท่ากันอยู่ที่ศรัทธา เมื่อมีศรัทธาขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเป็นกุศลมหาศาลอยู่แล้ว เรียกว่านับไม่ถ้วนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการนึกพุทโธเพียงคำเดียวนั่นก็ถือว่าเป็นการทำบุญแล้ว เพราะบุญมันจะเกิดสามทางทานมัย บุญเกิดด้วยการบริจาคศีลมัย บุญเกิดด้วยการรักษาศีล ไม่คดไม่โกง ภาวนามัยบุญเกิดด้วยการภาวนา เรานึกพุทโธทีหนึ่งก็ถือว่าเป็นการภาวนา เพราะฉะนั้นเมื่อนึกหลายครั้งเข้าหลายครั้งเข้ารวมตัวกันก็เป็น จิตเป็นหนึ่งเมื่อจิตเป็นหนึ่งจิตมันก็เป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิจิตมันก็ผิดพลังจิต พลังจิตก็เกิดขึ้นกับเรา ในฐานะที่ เรานึกพุทโธเนี่ย เพราะใครเป็นผู้นึกเพราะใจเป็นผู้นึก เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยใจก็เป็นผู้ได้รับบุญ ที่เราให้ทานใจก็เป็นผู้รับบุญ ที่เรารักษาศีลใจก็เป็นผู้รับบุญ ที่เราภาวนาใจก็เป็นผู้รับบุญ เพราะว่าเจตนาอยู่ที่ใจของเรา ไม่ใช่ว่าจู่ๆเราก็มาทำ เรามีเจตนาอยู่ที่ใจของเราแล้วว่า เราจะไปฟังเทศน์นะ เราจะไป สวดมนต์นะ เราจะไปจำศีลนะ อย่างนี้ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ระลึก ขึ้นซึ่งบุญแล้วเพราะบุญมีอยู่สามทางดังกล่าวแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เราไม่ได้ทำอะไรเลย เราก็นึกพุทโธสัก พักหนึ่งสี่ทีนั้นนะ สองสามนาทีก็ได้ห้านาทีก็ได้ เพราะว่านึกแต่ละครั้งแต่ละครั้งนั่นเหมือนเรียกว่า มีคุณคณนานับเป็นเป็นกุศลที่เก็บไว้ที่ใจของเรา เมื่อเก็บไว้ที่ใจของเราแล้วเวลาที่เราจะต้องตายใจเนี่ยมันจะออกจากร่างไป ร่างกายนี้จะทิ้งไว้ให้เขาเผาไฟไป แต่ใจนะมันจะออกจากร่าง เมื่อใจออกจากร่างแล้วใจได้อะไรบ้างที่มาอยู่ในร่างเนี่ย ไม่ได้อะไรเลยมันก็ เรียกว่าเสียเวลาไปชาติหนึ่งเปล่าๆแต่ถ้าเราได้สิ่งที่เรียกว่าเป็นบุญกุศลนี่มากเข้า สิ่งนี้ต้องหากที่จะไปเป็นที่ พึ่งหรือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยว ใจนะมันจะยึดเหนี่ยวเองมันเพราะว่าใจเป็นมีเจตนา โยมจะมาทำทานใจก็ต้องบอกว่าให้ไปทำทาน โยมจะมารักษาศีลใจก็บอกว่ารักษาศีล โยมจะทำสมาธิภาวนาใจก็บอกว่าทำสมาธิภาวนา เพราะฉะนั้นความดีทุกอย่างนี้จึงเก็บไว้ที่ใจของเรา เมื่อเก็บไว้ที่ใจของเราแล้วก็เป็นอันว่าถาวร สามารถที่มันจะเกิดขึ้นให้แก่เราทุกตลอดเวลา สวัสดี